ยังมีรางวัลอีกนะคะใครยังอยู่กับเรานะคะมาเรื่อยๆอ๋อวันนี้กีตาร์ไม่เอากีตาร์ไม่เอาข้างล่างโชว์บ่อยแล้ว ขอเชิญพบกับ NGT 7นะคะอาจารย์อุกฤศทิพประภาสอายุ 69 ปีนะคะทีม เดี่ยวช็อควูบ นะคะเป็นยังไงเดี่ยวช็อควูบนะคะเชิญรับชมและรับฟังเลยค่ะ
รับประทานอาหารก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หนังท้อง ตึงใช่ไหมน่ากลัวแต่ไม่ได้ทานน้ำพริกน่าเสียดายน่าจะทานน้ำพริกนะ มันตื่นเต้นเพราะครั้งแรก ของรายการ N อะไรนะ N
NGT
TT ฮะหัวเทียน
นครนนท์ก็
ภาษาญี่ปุ่นไฟแรง มีเมียไม่มีกิ๊ก เหมือนกับกินน้ำพริกไม่มีผัก มีเมียจมปลัก เหมือนกินผักไม่ได้จิ้มน้ำพริก มีเมียมีกิ๊กเท่ากับกินน้ำพริกจิ้มผัก แต่หากว่า มีกิ๊กแล้วเมียรู้
กีตาร์มาแล้วนะคะ อ๋อเมื่อกี้ถือว่ายังไม่นับเวลาหรือเปล่าเนี่ยอ๋อขอบคุณค่ะ น้องก็เผลอนับไปยังเนี่ย
หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับ
อย่าง ให้นะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะครั้งแรกครั้งต่อไปคงต้องเป๊ะกว่านี้นะคะ
เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ สุดท้ายขอให้ติดตามนะครับจะมี สูตรยาอายุวัฒนะครับ จากคุณหมออายุ 90 ปียังแข็งแรงอยู่เลยนะครับคุณหมอคนนี้ ก็ต้องติดตามนะครับ ไม่ใช่ยาขอโทษนะครับไม่ใช่ยาอายุวัฒนะครับเป็นสูตรอายุวัฒนะครับ สายชนนะครับ ร้องด้วยกันนะครับ เมื่อมอง ดูสาย น้ำวน มองสายชน ท้องไหล เมื่อมองดูนก พบพิน บินลับไป ยามเหงา เราถอนใจ บินไป ไม่กลับมา เปล่าเปลี่ยวจริงหนอ หัวใจ อยากจะรักใคร เศร้าใจทุกครา หมดแรงกำลัง อ่อนล้าและหลงทาง อกเอ๋ยคนอยู่ด้วยกัน จากกัน คือฝันไป แม้ใจจะเจ็บ หน้ากี่พิษ อดีตจะงามล้ำล้น ไม่เคยลืมภาพเราสองคน ไม่เคยลืมยังหลอกลวงตน ไม่เคยลืม ว่าเคยรักเธอสายชน กระหน่ำรินไหลวน มาผ่านพบเจอ เหตุการณ์ผ่านไป ยังเพ้อพะวงทุกวัน อกเอ๋ยคมคืนตื้นตัน จากกัน คือฝัน ไป เมื่อกี้ ติดโจทย์ไว้นะครับ สูตรวิทยานะครับวิทยานะสูตรอายุวัฒนะนะครับ จากนายแพทย์จากหมออายุ 90 ท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับ หนึ่ง กินปลาเป็นหลัก 2 กินผักเป็นยา 3 เล่นกีฬาสม่ำเสมอ 4 เมียเผลอไปหาเด็ก
NGT 7นะคะ เดียวช็อควู